สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ซ่าเต็ม10 10 บาทห้ามพลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่1นะคะวันนี้วันศุกร์ที่19กันยายน2568วันนี้อยู่กับคุณนพจรสใจเกษมคุณสจีคันธยศดิฉันกมลพรวรกุลและเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่เราสามารถใช้คำว่าเขมร เปิดแนวรบใหม่เปิดศึกขยายแนวรบกับเราโดยใช้โล่มนุษย์และผู้คนอีกแล้วสิ่งที่ทำให้วันนี้อมรินทร์ทีวีใช้คำนี้ได้เนื่องจากว่าอยู่ๆชาวบ้านฝั่งกัมพูชาทหารฝั่งกัมพูชาใช้โล่มนุษย์ใช้กลุ่มคนขยายแนวจากตอนแรกเป็นหนองจาน แล้วก็ไปป่วนหนองยาแก้วล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาจากการตรวจสอบไปนี่เลยค่ะในส่วนของพื้นที่ที่บึงตะกวนอยู่บริเวณตรงกันข้ามนะ
พร้อมกับประชาชนและนี่คือบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนิวยอร์กนะคะเส้นทางถนนเส้นนี้เขมรกำลังก่อวอร์ดแล้วก็เปิดแนวรบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะจับตามองกันคุณผู้ชมและแนวรบนี้มันก็เป็นเรื่องของม็อบจัดตั้งแบบเห็นได้ชัดพักกันก่อนสักครู่เดียวอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนล่าสุดมีภาพผู้นำท้องถิ่นตรงกันข้ามกับบ้านหนองยาแก้วฝั่งบันเตียเมียนเจยอ่ะจูงเด็กเล็กๆกับไม้ดูให้เด็กถือเอาเด็กมาเป็น โล่มนุษย์ ทหารตำรวจจะได้ไม่ทำร้ายนี่ผู้นำท้องถิ่นฝั่งนั้นนะเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
เนสกาแฟ Blend and Brew
ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน
หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยอุ่นใจไม่เคยเปลี่ยน
แค่เปิดใจ
ก็ติดใจ ยาสีฟันเจเดนฟันดูขาวหลอดเขียว
ฟันเสียวหลอดชมพู แค่เปิดใจ
ก็ติดใจ
เจนไหน
ก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
ทริปในฝัน ไปกันอีกแล้วเซ็นทรัมซิลเวอร์50 plus ไปกัน ตามมาแล้ว กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย
จ้าหยา
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดีตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออกใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
Still a lot to do,
Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่า บอลเลย ข้อเดียวกัน
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
สนับสนุนโดยแชมพู Promise สวยมั่นใจ stage ไหนก็ไม่ขาดหลุดร่วง
กลับมาครับคุณผู้ชมครับ แล้วยังอยู่ที่บ้านบึงตะกวนนะฮะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านตาพระยาของเรา ที่เขาบอกว่าเขมรขยายแนวรบใหม่ แล้วนี่คือภาพตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาม็อบเขมรมีการก่อวอร์ดแต่ภาพหนึ่งที่เห็นจนชินตา ซึ่งมันต่อเนื่องมาตั้งแต่บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว มาจนถึงบ้านบึงตะกวนคือ เอาคนแก่กับเด็กเข้ามา ภาพนี้คุณยายเนี่ยดูนะฮะ